ครับ
ได้ครับ เอาเผ็ดกลางนะครับ
เผ็ดเผ็ดน้อยก็ได้เผ็ดกลางมันเผ็ดกลางมันเผ็ดไหม
เผ็ดน้อย <laughs> ก็เผ็ดกลางๆ
ไม่มันเผ็ดมันไม่เหมือนกัน
อ๋อเผ็ด
เอาเผ็ดน้อยเผ็ดน้อย
หมูยอไข่แดง
เผ็ดกลางของพี่น่าจะเผ็ดมากสำหรับผมครับ
<laughs> บางคนลิ้นไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
เผ็ดกลางบางคนกินบางคนกินเผ็ดน้อยไปกินเผ็ดกลางจะเผ็ด
คนกินไม่ได้ ใช่
ปลาร้าเนาะนี่ลูกค้าสั่ง
หมูยอไข่แดง เผ็ดน้อย
ข้างแก๊สใส่ก่อน เออมือแรกเนาะแหกหลาย
หมูยอไข่แดงแค่หนึ่งร้อยบาท
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับลูกค้า ได้ครับ
นะข้างหลังก็ยังบรรยากาศดีเหมือนเดิมเป็นวิวทะเลข้างหลังนะครับ
เอออยากไป เต็มแล้วเหรอ นี่นี่
อืม
กว้างตรงนี้ได้ครับ
ลูกค้าสั่งอะไร
กุ้งสุกหมูยอ เอ้ยกุ้งสุก ใช่ไหมกุ้งสุกหอยแครง
แยกน้ำ
ปลาร้าเผ็ดน้อยแยกน้ำ
ต่อด้วยยำ
กุ้งสุกหอยแครงปลาร้า เผ็ดน้อยแยกน้ำครับ
เผ็ดน้อย
รับจานด้วยไหมครับ รับด้วยได้ครับ
อย่าถามนะเอาช้อนไหมเอาให้เขาไปด้วยนะ
ได้ได้ครับพี่
<laughs>
หนึ่งร้อยบาทครับ
นี่
ครับ
อันนี้แยกน้ำ
เลือกน้ำ
ดูนะครับ ได้ครับแยกน้ำนะครับ อ๋อยังยังไม่ได้ที่ประจำครับช่วงนี้
แต่จะอยู่ประมาณโซนแถวเนี้ยครับ
แล้วพอพอพี่หนุ่มพี่หนุ่มก็ไปจอดรถนู่น
พอดีไปเรียนครับสามเดือน ก็เลยหยุด เพิ่งมาขายวันแรกครับ
ทีนี้กลับมาขายปกติแล้วนะ
ปกติครับ กุ้งสุกหอยแครง
สามชิ้นสามสิบบาทครับชิ้นละสิบบาทครับพี่
ไอ้ต่อจะตามอะไรครับ
อันนี้ตำปลาเหมือนกันครับพี่
ตำป่าเหมือนเดิม
ครับ
นี่ตำป่า อ๋อเราจะตามบอกเป็นรสชาติสไตล์ไหนอีสานอีสานไหม
อีสานอีสานครับ
นัวนัว
ครับ
นัวปลาร้าหน่อยหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ยำไหมครับ
แล้วก็ใส่น้ำ
น้ำมะขามเปียก
กระดาษใหม่ ขอบคุณนะครับ
นี่ปลาร้ามาเป็นหอย มีตัวไหมมีตอนไหมมีตอนไหม
มีครับ
ไหนเดี๋ยวดูตอนหน่อยดูตอนหน่อย โอ้โหของแท้ปลากระดีด้วย
ครับ
ปลาร้า แล้วปลาร้าปลากระดี อืมหอมน้ำปลาร้าฮะมาอยู่ใต้ลมนี่หอมปลาร้าเลย นี่
ได้ครับ ไม่มีป่ะ
เมื่อกี้บอกตำป่าอะไรเจ็ดสิบบาทเนาะ
ครับ
เจ็ดสิบบาท นี่แล้วก็จะมี หนังไก่ โครงไก่ อันนี้หมักเองเลยป่ะ
มาเองครับ
หมักเองเลย สูตรที่ไหนอีกสูตรที่ไหนอีก
ไก่เป็นของเคยไปกินของโคราชครับก็เลยเอามาทำ
อ๋ออ๋อเป็นสูตรของทางโคราช
ใช่ครับ
นี่คือไปก๊อปปี้เข้ามาหมดเลย
ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ชอบกินอยู่แล้วครับ
อ๋อเลยมาดัดแปลงเอา
อร่อยครับ
อร่อยไหม อร่อยนะ
เป็นไก่ทอดพริกแกงครับ
อ๋อไก่ทอดพริกแกง
ครับ
นี่ นี่น้องๆก็มาค้าขายกันรับราชการทหารกันทั้งหมดนะ ใช่ไหม
ครับ
นี่
ยำไหมครับ
โอ้น่ากินน่ากิน
ใส่ถุงนะครับพี่ไม่ใส่จาน
นี่ นี่
อ๋อ
นี่ต้องแบบนี้อืม น้ำปลาร้าเตะเข้าดั้ง ใช่ไหมเขาบอกน้ำปลาร้าเตะเข้าดั้งใช่ไหม ใช่ป่ะ นี่แบบนี้เลยโอ้โหน่ากินมากทุกคนโอ้โหจุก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 
ได้สาม
นี่หนังไก่หนังไก่ พรุ่งนี้นึ่งมาเลย
ครับ
พรุ่งนี้นึ่งข้าวเหนียวมาเลย
ครับ
อย่าลูกค้าถาม <laughs> นี่ หนังไก่ขายไง
ชุดละสามสิบบาท
เอาชุดละสามสิบบาท ได้หยิบแบบไม่ต้องชั่งเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวก็รู้กำไรอยู่ที่ไหน <laughs> นี่ โอเค ขอบคุณนะครับ
ใส่ด้วยกัน
ใส่ในถุงอย่าใส่เลยนะ <laughs>
มันลมครับ
โค้งเท่าไหร่ครับ
สิบบาท
โค้งละสิบบาท นี่ โอเคทานให้อร่อยนะครับ
ปลาร้า
นี่ต่อด้วยยำอะไรนะเวิร์ด
ปลาร้านิดนึงอันนี้ยำตามสั่งครับ
ยำตามสั่ง
หมูกรอบกุ้งสดไข่แดงหอยแครง
หมูกรอบกุ้งสุกหอยแครงไข่แดง เท่าไหร่แบบนี้
สองร้อยบาทครับ
สองร้อยบาท
ลูกค้ารับจานด้วยไหมครับ ได้ครับ
ไม่กินได้เลย
แล้ววันนี้น้องก็มาเปิดวันแรกเลย รู้ว่าเปิดปุ๊บเราก็มาปั๊บ
สุขาดก็หมัก
ตรงนั้นวันหลังหนูต้องเอาไฟขาวมาตัดดวงหนึ่ง
อ๋อตัดเลย
ถ้าเหลืองนิดเดียวแล้วอาหารมันเหลือง
อ๋อได้
ต้องไฟขาวตรงกลางดวงหนึ่งมันจะอาหารสวยเลย
ข้าวใส่จานเหรอ
ไอ้รักใจถุงรับจาน
เหลืองหมดแล้วภาพมันออกเหลือง
จะไม่สวย
ต้องเอาขาวมาตัดดวงหนึ่ง มันจะนวล
ได้ อันนี้มันส้มแป๊บ เอ๊ะอะไรที่พออยากจะทำ
หมูกรอบแยกถุงมา หรือใส่ไปเลยข้างบน
น่าน่าใส่เลยครับ
เอาใส่ไปเลย
มันมันอัน มันอันนี้มันลอยขึ้น
เรียบร้อยครับ
สองร้อยบาท ถุงเบอเริ่มเลย มัดเองเลยน้องนัทเป็นคนไก่ละ
ได้แล้วครับขอบคุณครับสองร้อยพอดีครับ รับจานโฟมด้วยไหมครับ
นี่เรียบร้อยแล้ว